สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังฟัง SPACEBAR Podcast ที่จะพาคุณหลุดพ้นจากความเคว้งคว้าง ชวนรู้จักและเข้าใจเทคโนโลยีอวกาศให้ลึกกว่าที่เคย สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ พบกับผมแคนอติรุธและนี่คือรายการ SPACEBAR ครับ พี่จะพาคุณผู้ฟังนั้นมาเปิดมุมมองเกี่ยวกับโลกอวกาศ และมุมมองใหม่ๆไปพร้อมๆกันกับผมแคนอติรุธครับ คุณผู้ฟังทราบหรือไม่ครับว่าดวงดาวนั้นเกิดปรากฏการณ์เปลี่ยนสีได้นะครับ สีของดวงดาวที่เปลี่ยนไปเกิดจากอุณหภูมิลดลงที่ชั้นนอกของดาวครับ ในขณะที่ขยายขนาดออกไป ซึ่งบางครั้งจะไม่มีเสถียรภาพ อุณหภูมิ ขนาดและความสว่าง จึงไม่คงที่นั่นเองครับและหนึ่งในดาวที่แคนจะพูดถึงในวันนี้ครับ ชื่อดาวชื่อว่าดาวบีเทลจูสครับ เป็นดาวยักษ์ใหญ่แดงหรือว่า Red Super Giant Star ซึ่งอยู่ไกลออกไป หกร้อยสี่สิบสาม ปีแสงครับ เป็นดาวฤกษ์ดวงแรกนอกระบบสุริยะที่เรานั้นสามารถวัดขนาดได้สำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ และก็ยังเป็นดาวฤกษ์ดวงแรกนะครับที่เราสามารถถ่ายภาพชั้นบรรยากาศได้อีกด้วยนะครับ ดาวบีเทลจูสเป็นดาวที่มีความสว่างเป็นอันดับแปดปรากฏเป็นสีส้มแดงอยู่ในกลุ่มของดาวในพรานครับ เวลาที่ใช้ตามองด้วยตาเปล่าเนี่ยนะฮะ มองไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ดาวที่อยู่ที่ตำแหน่งข้างหน้าทางซ้ายของกลุ่มดาวเต่านั้น มีขนาดของดาวใหญ่โตมหึมา ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์เกือบ หนึ่งพัน เท่า สมมุติว่าถ้าเกิดเราเอามาวางแทนที่ดวงอาทิตย์นะครับ รัศมีของดาวดวงนี้ก็จะใหญ่ไปถึงวงโคจรของดาวพฤหัสเลยทีเดียวครับ บีเทลจูส ดาวสีส้มที่ส่องปรากฏให้เราเห็นบนท้องฟ้ามาตั้งแต่อดีตกาลครับ แสงของมันเป็นหนึ่งในดาวที่มีความสว่างมากที่สุดบนท้องฟ้า ด้วยค่าเฉลี่ยความสว่างอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สอง แมกนิจูด ในขณะที่ดาวบีเทลจูสมีการเปลี่ยนแปลงความสว่างจากสว่างที่สุดจางลง แล้วก็กลับมาสว่างที่สุดอีกครั้งทุกๆ ห้าจุดแปด ปีครับ ดาวยักษ์แดงส่วนใหญ่ โดยทั่วไปแล้วเรามักจะเรียกกันว่า Red Giant Branch Star นะครับ หรือว่า อาร์ จี บี ซึ่งยังมีปฏิกิริยาหลอมไฮโดรเจนไปเป็นฮีเลียมอยู่ แต่ว่าที่แกนกลางจะเป็นฮีเลียมที่ไม่มีปฏิกิริยาแล้วครับ แต่ว่ายังมีดาวยักษ์แดงอีกพวกหนึ่ง ก็คือ Asymptotic Giant Branch Stars หรือว่า เอ จี บี ที่สร้างคาร์บอนจากฮีเลียม ด้วยกระบวนการ Triple Alpha ดาวยักษ์แดงประเภท เอ จี บี จะเป็นดาวคาร์บอนประเภท C ถึง N นะครับ หรือ C ถึง R ช่วงปลายๆดาวยักษ์แดงที่สว่างและก็โดดเด่นในยามค่ำคืน ซึ่งจะมีดาวอัลติบารันครับ ดาวอาร์คตูรุส และแกมมาครูซิส ในขณะที่ดาวที่ใหญ่ยิ่งกว่านั้นก็คือดาวอันแตร อัลฟาสกอร์ปิไอ และดาวบีเทลจูส ซึ่งเป็นดาวยักษ์ใหญ่แดงหรือว่า Red Super Giant นั่นเองครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ ทีมนักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยวิราโนวาของสหรัฐ และก็สมาคมผู้สังเกตการดาวแปรแสงอเมริกัน หรือว่า เอ เอ วี เอส โอ ได้ให้ข้อมูลไว้ว่า บีเทลจุสอ่อนแสงลงราว หนึ่งจุดห้า แมกนิจูด จากระดับความสว่างปกตินะครับ ซึ่งแม้จะเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับดาวแปรแสงหรือว่า variable star แต่การที่ บีเทลจุสมืดมัวลงอย่างมากนั้นทำให้นักดาราศาสตร์ต้องหันมาจับตามองเป็นพิเศษเลยแหละครับ บีเทลจุสเป็นดาวยักษ์ใหญ่แดงหรือว่า Red Super Giant ซึ่งมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ สิบสอง เท่า มีขนาดรัศมีความกว้างไพศาลยิ่งกว่าระยะทางจากดวงอาทิตย์ไปถึงวงโคจรของดาวพฤหัส ทั้งยังเป็นดาวฤกษ์ดวงหนึ่งที่รู้จักกันดีว่ากำลังจะเกิดการระเบิดซูเปอร์โนวาในตำแหน่งที่ใกล้กับโลกอย่างมาก โดยการระเบิดนั้นสามารถเกิดขึ้นเมื่อใดก็ได้นะครับ ภายในระยะเวลา หนึ่งแสน ปีนับจากนี้ หลายคนมีการสันนิษฐานว่า บีเทลจุสอาจจะเกิดการระเบิดไปแล้วในอดีตนะครับ แต่ว่าแสงของเหตุการณ์ยังเดินทางมาไม่ถึงโลกให้เราสังเกตได้นั่นเอง และการที่ บีเทลจุสมืดมัวลงครับ อาจเป็นสัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าใกล้จะเกิดซูเปอร์โนวาเต็มที่แล้วก็ได้ เพราะดาวฤกษ์ขนาดยักษ์ที่ใกล้สิ้นอายุขัยจะสูญเสียมวลออกมาเป็นอย่างมาก โดยจะปลดปล่อยฝุ่นละอองปริมาณมหาศาล ซึ่งจะออกมาห่อหุ้มดาวฤกษ์นั้นไว้ และบดบังแสงสว่างของมันเอง แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานอื่นๆ มาช่วยยืนยันได้ว่า บีเทลจุสกำลังจะอยู่ในขั้นตอนที่ใกล้จะเข้าสู่กระบวนการระเบิดแล้วจริงๆหรือเปล่านั่นเองครับ สำหรับคนที่เขียนรายงานเรื่องความสว่างของบีเทลจุสในครั้งนี้ อย่างทางด้านศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ดกุยนัน ก็ได้สันนิษฐานนะครับบอกว่าบีเทลจุสน่าจะยังไม่เกิดซูเปอร์โนวาแต่อาจจะมืดมัวลงชั่วคราว เนื่องจากวงโคจรความสว่างที่เปลี่ยนแปลงขึ้นลงสองแบบของมัน ซึ่งจะเวียนมาถึงจุดที่มืดสลัวได้ที่สุดในทุกๆหกปีครับ และก็ทุกๆ สี่ร้อยยี่สิบห้า วัน ได้มาบรรจบพบกันพอดี ทำให้ดาวนั้นมืดมัวลงมากผิดปกตินั่นเอง และนักดาราศาสตร์ยังคาดว่าเมื่อบีเทลจุสเกิดการระเบิดซูเปอร์โนวาจะมีความสว่างยิ่งกว่าดาวศุกร์หนึ่งร้อยเท่า และสังเกตเห็นได้บนท้องฟ้าในเวลากลางวันครับ แต่ว่ายังไงก็ตาม การที่บีเทลจุสอยู่ห่างจากโลก หกร้อยสี่สิบสาม ปีแสง ทำให้โลกของเรานั้นปลอดภัย หากเกิดการระเบิดซูเปอร์โนวาขึ้นนะครับ เพราะว่าจะอยู่พ้นรัศมีการทำลายล้าง ห้าสิบ ปีแสง ซึ่งเป็นระยะทางที่รังสีอันตรายแผ่ออกมานั่นเองครับ แคนอยากจะให้คุณผู้ฟังนั้นลองนึกย้อนภาพนะครับว่าเมื่อ หกร้อยสี่สิบ กว่าปีที่แล้ว บนโลกเกิดอะไรขึ้น หากย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด นักวิทยาศาสตร์อย่างไอแซคนิวตันยังไม่เกิดครับ ยุโรปยังอยู่ในยุคมืด อิทธิพลทางศาสนาเกิดขึ้นอย่างรุนแรง ส่วนประเทศของเราก็ยังเป็นช่วงรัชสมัยสุโขทัยนู่นแหละครับ หมายความว่าแสงที่เดินทางจากดาวบีเทลจุสที่มาให้เราเห็นในทุกค่ำคืนนั้น เดินทางมาหาเราตั้งแต่ยุคสุโขทัยหรือว่ายุคมืดของยุโรปนะครับ จากการสังเกตการทางดาราศาสตร์ที่ไม่ยากอะไร เพียงแค่เราเดินออกไปมองดาวบีเทลจุสในยามค่ำคืน เราจะสังเกตเห็นแสงที่หรี่ลงของบีเทลจุสจากเดิมที่มันเคยเป็นดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดอันดับที่สิบ ในปี สองพัน พันยี่สิบ มันตกอันดับมาที่อันดับที่ ยี่สิบสาม นะครับ โดยมีค่าความสว่างอยู่ที่บวก หนึ่งจุดสองเก้าสี่ แมกนิจูด ข้อมูลนี้ได้อ้างอิงมาจาก The Fainting of the Nearby Red Supergiant Betelgeuse ครับ นับว่าปลายปี สองพันสิบเก้า ถึงต้นปี สองพันยี่สิบ นั้น เป็นช่วงที่ Betelgeuse สว่างน้อยที่สุดในรอบกว่าศตวรรษเลยทีเดียวครับ นั่นหมายความว่าอาจจะเกิดบางสิ่งที่ไม่ปกติขึ้นกับมัน หลายสื่อนั้นได้ติดตามว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับ Betelgeuse อยู่บ้าง ซึ่งนักดาราศาสตร์คาดการณ์ว่า Betelgeuse กำลังจะสิ้นอายุขัยของมัน เร็วกว่าที่เราทำนายเอาไว้นับแสนปี หลังจากที่ Betelgeuse นั้นถือกำเนิดขึ้นมาประมาณ แปด ล้านปีก่อนครับ ถ้าหากพูดถึงมหานวดาราหรือว่าซูเปอร์โนวา ก็คือปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เมื่อดวงดาวสิ้นอายุขัยของมัน และระเบิดออกมาเพื่อที่เกิดเป็นดาวดวงใหม่ จากบันทึกการเกิดมหานวดาราที่ใหญ่ที่สุดในที่มนุษย์เคยเป็นสักขีพยานนะครับ เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันหก เมื่อวัตถุท้องฟ้าชื่อว่า เอส เอ็น หนึ่งศูนย์ศูนย์หก เกิดระเบิดเป็นมหานวดาราที่ส่องสว่างแม้กระทั่งในยามกลางวัน พบหลักฐานการจดบันทึกในหลายตำนานทั่วโลกนะครับ นั่นรวมไปถึงกลุ่มอาหรับหรือว่า An Arabic Report About Supernova เอส เอ็น หนึ่งพันหก by Ibn Sina หรือ Avicenna จนปัจจุบันครับยังคงหลงเหลือให้เห็นเป็นซากมหานวดารา หรือที่เราเรียกกันว่า Supernova Remnant ซึ่งไม่มีความสว่างเทียบเท่ากับณตอนที่มันระเบิดขึ้นเลยครับ สมมุติว่าถ้าเกิดบีเทลจูสจะระเบิดจริงๆเนี่ยเราจะได้เห็นวัตถุบนท้องฟ้าที่มีความสว่างเหมือนกับดวงจันทร์ ปรากฏบนท้องฟ้าให้เราได้เห็นเป็นเวลาหลักวันเลยนะครับ และแน่นอนว่ามันจะสามารถสังเกตเห็นได้แม้ในช่วงเวลากลางวัน ก่อนที่จะค่อยๆจางลง และกลายเป็นซากมหานวดารา ให้เราได้ศึกษากันต่อไปอีกนับร้อยนับพันปีเลยทีเดียว และด้วยเทคนิคการศึกษาดาราศาสตร์ในยุคใหม่ครับทำให้ถ้าเกิดบีเทลจูสจะระเบิดขึ้นมาจริงๆ มันจะเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในยุคนี้เลย แล้วคนในอีกพันปีข้างหน้าอาจจะต้องอิจฉาเรานะครับ เหมือนกับที่เราอิจฉาคนในยุคพันปีก่อน ที่ได้เห็นปรากฏการณ์ระเบิดของ เอส เอ็น หนึ่งศูนย์ศูนย์หก นั่นเองครับ ในขณะที่ทั่วโลกกำลังตื่นเต้นกับชะตากรรมของบีเทลจูสก็มีเรื่องให้เราตื่นเต้นกันอีกครั้ง หลังจากมีการประกาศค้นพบ
Gravitational wave
หมายเลข หนึ่งเก้าศูนย์สี่สองห้า ซึ่งก็ได้มีแคนดิเดตของสัญญาณที่คาดว่าน่าจะเป็น
Gravitational wave.
ที่มาจากวัตถุท้องฟ้าเดินทางผ่านชื่อสัญญาณว่า เอส สองศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สี่ เอฟ นะครับ และตำแหน่งการเกิดของมันก็ใกล้เคียงกับบีเทลจูสด้วย มีผู้ที่ทำการศึกษาดาวบีเทลจูสนะครับ อย่างแอลฟีนาแนนส์ นักดาราศาสตร์ และก็นักศึกษาปริญญาเอก สาขา Theoretical Astrophysics จาก ยู ซี Berkeley ซึ่งไม่คิดว่าบีเทลจูสจะระเบิดในเร็ววันครับ โอกาสที่มันจะสว่างขึ้นและก็หรี่ลงเป็นเรื่องปกติ แต่ครั้งนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เรียกกันว่า convective cells ที่เป็นสาเหตุของการแปรแสงอย่างไม่ปกติของบีเทลจุส ปกติแล้วดาวแปรแสงจะแปรแสงได้จากหลายปัจจัยนะครับ อย่างเช่นการเกิด pulsating นึกภาพว่าดวงอาทิตย์ของเราจะมีช่วง solar maximum และก็ solar minimum นะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่มีกิจกรรมและการแผ่รังสีในดวงอาทิตย์ที่มากหรือน้อยตามวัฏจักรของมัน หรืออาจจะเกิดจากการปะทุบนผิวหรือที่เรียกกันว่า eruptive ซึ่งปรากฏการณ์เหล่านี้สามารถคำนวณออกมาได้ในเชิงกึ่งสถิติ แต่มีปรากฏการณ์หนึ่งที่ทำให้เกิดการแปรแสงได้ ซึ่งก็คือ convective cells นั่นเองครับ แค่อยากให้คุณผู้ฟังลองนึกภาพว่าเรากำลังต้มน้ำ น้ำกำลังเดือดปุดๆเลยนะฮะ ความร้อนเดินทางจากด้านล่างขึ้นสู่พื้นผิวน้ำ แต่เมื่อถึงผิวน้ำ ความร้อนควรจะเดินทางขึ้นสู่ที่ที่สูงขึ้น แต่มันไปต่อไม่ได้ครับ เนื่องจากเป็นบริเวณที่มีความหนาแน่นต่างกัน แต่ความร้อนก็ยังอยากเดินทางอยู่ มันจึงเดินทางออกไปข้างๆแทน ฟองน้ำเดือดปุดๆ ก็ถึงได้ไหลออกมาด้านข้างนั่นเองครับ นั่นหมายความว่าการเกิดความร้อนจากภายในทำให้บริเวณผิวมีการเคลื่อนที่ สิ่งนี้เกิดขึ้นกับดาวฤกษ์เช่นเดียวกันนะครับ โดยแนนซ์นั้นบอกว่าสิ่งนี้แหละครับที่มีผลต่อการแปรแสงของบีเทลจุส คือการเกิดความไม่สมดุลของความหนาแน่น หรือบริเวณต่างๆของดวงดาวที่มีความหนาแน่นไม่เท่ากันทำให้เกิดกระแสไหลวน แล้วก็ส่งผลต่อความสว่างของดวงดาวนั่นเองครับ จะเห็นว่าปัจจัยที่เกิดจากความไม่สมดุลของความหนาแน่น มีความซับซ้อนนะครับ อาศัยหลายตัวแปรมากกว่าการสังเกต pulsating ซึ่งทำได้บ้างโดยการอาศัยข้อมูลเชิงสถิติทำให้เกิดการหรี่แสงที่ไม่ปกติของบีเทลจุสอาจมองได้ว่าเป็นเรื่องไม่ปกติ ถ้าคิดด้วยสิ่งเร้านะครับ และเป็นเรื่องปกติถ้าคิดด้วยความไม่สมดุลของความหนาแน่นนั่นเองครับ แต่ถ้าถามว่าในตอนนี้เราแน่ใจแค่ไหนว่าเจ้าบีเทลจุสนั้นจะระเบิด ต้องบอกว่าข้อมูลจากนักดาราศาสตร์ ก็สามารถอธิบายหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นได้อย่างค่อนข้างละเอียดนะครับ ด้านข้อมูลเชิงสถิติ รวมถึงคลื่นความโน้มถ่วงที่ตรวจจับได้ ซึ่งเป็นคลื่นความโน้มถ่วงจริงหรือเปล่านั้นก็ยังไม่อาจรู้ได้นะครับ และถ้าใช่จริง ๆ ป่านนี้เราคงเดินออกไปเห็นวัตถุท้องฟ้าที่สว่างกว่าดวงจันทร์แล้วก็เป็นได้นะครับ เหตุการณ์ The Great Dimming ผ่านมานานถึง สอง ปีแล้ว แต่ก็ยังเป็นที่จับตามองของหลายองค์กรทางวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ทั่วโลก การเปลี่ยนแปลงที่ค้นพบใหม่นี้ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับในการศึกษาการสูญมวลของดาวยักษ์ใหญ่ ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อความเข้าใจของมนุษย์เราเกี่ยวกับวงจรชีวิตดาวในอวกาศ ซึ่งที่มาที่ไปของมันนั้นยังคงเป็นปริศนาที่ไม่ถูกคลี่คลายนะครับ เพราะว่ายังไม่มีใครสามารถยืนยันได้ถึงสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ บางก็ว่าเกิดจากฝุ่นผงละอองดาวที่บดบังแสง บางก็ว่าเป็นปฏิกิริยาภายในตัวดาวที่ปะทุก๊าซบางส่วนออกมาก่อนจะเย็นตัวลง ทำให้แสงสว่างลดลงตามไปด้วย แต่ก็ยังไม่มีข้อมูลไหนที่สรุปได้ชัดเจนสักทีเดียวครับ จนกระทั่งเมื่อวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาครับ คณะวิจัยได้เผยแพร่รายงานการค้นพบที่ไม่คาดคิดลงใน Nature Astronomy งานวิจัยสดใหม่ฉบับนี้ได้ทำการประมวลผลข้อมูลดาวบีเทลจุสที่ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาฮิมาวริ แปด ของญี่ปุ่นได้บันทึกติดมาขณะที่ทำภารกิจของมันอยู่ด้วยความบังเอิญครับ ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาฮิมาวริ แปด ควบคุมโดย Japan Meteorological Agency หรือว่า เจ เอ็ม เอ จัดอยู่ในกลุ่มดาวเทียมวงโคจรค้างฟ้าหรือว่า Geostationary Orbit ครับ สูงจากผิวโลกราว สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด กิโลเมตร สูงกว่าสถานีอวกาศนานาชาติประมาณ เก้าสิบ เท่านะครับ ด้วยระยะวงโคจรที่สูงพ้นชั้นบรรยากาศโลกนั้น ทำให้มันสามารถเก็บข้อมูลรังสีอินฟราเรดโดยตรงจากอวกาศได้อย่างครอบคลุม ภารกิจหลักของดาวเทียมฮิมาวริ แปด ก็คือการถ่ายรูปพื้นผิวโลกทุกๆ สิบ นาที ผ่านทั้งกล้องในระบบออปติคอลและอินฟราเรด เพื่อเก็บข้อมูลสภาพอากาศครอบคลุมบริเวณทวีปเอเชียและแปซิฟิกตะวันตก จากนั้นครับก็ส่งให้ภาคพื้นดินใช้ประกอบการพยากรณ์อากาศบนโลก ซึ่งทีมนักวิจัยครับนำโดยคุณไดซุเกะ ทานิกุชิ นักดาราศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยโตเกียว ได้ศึกษาข้อมูลดาวบีเทลจุสที่ดาวเทียมฮิมาวริ แปด เก็บรวบรวมมาย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จุดเด่นของข้อมูลจากดาวเทียมฮิมาวริ แปด ก็คือมีความถี่ของการจับภาพสูง ทำให้มีฐานข้อมูลเก็บรวบรวมไว้อย่างเพียงพอ และที่สำคัญคือสามารถส่งข้อมูลภาพถ่ายในช่วง Mid Infrared ได้อีกด้วยครับ ซึ่งหากใช้อุปกรณ์ทางดาราศาสตร์อื่นในการเก็บข้อมูลนี้ จะมีขั้นตอนที่ยากและซับซ้อนกว่ามาก จากข้อมูลที่รวบรวมได้เหล่านั้นครับ ทำให้สามารถดำเนินการหาปริมาณแสงสว่างจากบีเทลจุส ประกอบกับการวิเคราะห์ปรากฏการณ์ The Great Dimming ที่เกิดขึ้นได้ นี่แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาที่ไม่เพียงแต่จะให้ประโยชน์ทางภาคพื้นดินนะครับ แต่ว่ายังช่วยส่งเสริมฐานข้อมูลในการสำรวจภาคอวกาศได้อีกด้วย คุณผู้ฟังครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่ผลการวิจัยนี้สนับสนุนข้อสันนิษฐานชิ้นอื่นๆจากการสำรวจภาคพื้นดินโดยผลสรุปที่ทีมนักวิจัยได้นำเสนอก็คือสาเหตุของการที่แสงสว่างดาวบีเทลจุสลดลงเป็นผลของทั้งอนุภาคฝุ่นผงของก๊าซอุ่นโดยรอบดาวและการเย็นตัวของดาวที่ก่อให้เกิดความแปรปรวนในแสงสว่างครับภายหลังการค้นพบผู้คนให้ความสนใจกับเจ้าดาวเทียมอุตุนิยมวิทยานี้เพิ่มยิ่งขึ้นแม้ว่ามันไม่ได้ถูกออกแบบมาภายใต้วัตถุประสงค์เพื่อสำรวจอวกาศโดยเฉพาะแต่กลับมีความสามารถในการจับข้อมูลที่มีความละเอียดจนเป็นประโยชน์ต่อการวิจัยเชิงอวกาศในอีกแขนงหนึ่งได้อย่างไม่คาดคิดข้อมูลจากดาวเทียมขนาดกลางนี้ยังเปิดให้สาธารณชนเข้าถึงได้ฟรีๆนะครับไม่ต้องต่อคิวรอล่วงหน้าอีกด้วยครับ ในทีมนักวิจัยเองก็ได้เล็งเห็นว่าการค้นพบครั้งนี้ได้พิสูจน์ได้เห็นถึงช่องทางการศึกษาวิจัยแนวใหม่ เพราะว่าดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาอื่นๆ ที่โคจรรอบโลกของเราอยู่ ทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ ก็สามารถที่จะมีประสิทธิภาพเพียงพอ และอาจใช้ทดแทนแหล่งข้อมูลจากกล้องโทรทัศน์อวกาศ หรือว่ากล้องโทรทัศน์ภาคพื้นดินอื่นๆนะครับ ในการวิจัยเชิงดาราศาสตร์ได้ เป็นอีกตัวช่วยในการขยายความเข้าถึงข้อมูลให้แก่หน่วยงานวิจัยต่างๆ มากขึ้นครับ ไม่เพียงเท่านี้นะครับ ภารกิจหลักของดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาฮิมาวริ แปด ก็ได้สร้างประโยชน์ให้กับการศึกษาสภาพอากาศที่ครอบคลุมมาถึงประเทศไทยของเราไม่ใช่น้อยครับ อย่างในสถานการณ์ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า โดยอุปกรณ์ Advanced Himawari Imager หรือว่า เอ เอช ไอ ที่ติดตั้งในดาวเทียม Himawari แปด จะทำการเก็บข้อมูลค่า Aerosol Optical Depth หรือว่า เอ โอ ดี ทุกๆชั่วโมงครับ ซึ่งค่า เอ โอ ดี นี้จะแปรผกผันกับความสามารถของแสงในการส่องผ่านชั้นบรรยากาศ เมื่อค่า เอ โอ ดี สูงจะบ่งบอกถึงความหนาแน่นของฝุ่นละอองที่สูงนะครับ เพราะว่าแสงผ่านพ้นไปได้ต่ำนั่นเอง ท้ายที่สุดแล้วค่าที่บันทึกได้จะสามารถนำมาใช้คำนวณหาปริมาณฝุ่นละออง ซึ่งทาง GISTDA ครับได้ใช้ประโยชน์จากข้อมูลนี้ในการสร้างเป็นแผนที่รายงานปริมาณฝุ่นละออง เพื่อเฝ้าระวังคุณภาพอากาศในทุกๆภูมิภาคของประเทศไทยอย่างทั่วถึง ผ่านทางแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ GISTDA ยังมีแผนที่จะส่งดาวเทียม ที ออ สอง ขึ้นไปโคจรในอีกไม่นานนี้ครับ แน่นอนว่าในอนาคตดาวเทียมของไทยเราอาจจะค้นพบปรากฏการณ์ใหม่ๆ ที่ช่วยไขข้อข้องใจทั้งในด้านอวกาศ แต่ที่แน่นอนนะครับคือการช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอวกาศไทยให้มีอนาคตที่สดใสยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ คุณผู้ฟังครับ เรื่องราววันนี้หนักหน่วงพอสมควรแต่เชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะเข้าใจกันได้ง่ายมากขึ้น วันนี้หมดเวลาของแคนแล้วนะครับ แต่ที่สัญญากันไว้นะครับว่าแคนจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจในโลกอวกาศมานำเสนอให้ได้ฟังกันในตอนต่อไปแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามกันด้วย และย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะอวกาศคือโอกาส แล้วกลับมาพบกับรายการ SPACEBAR ได้ใหม่ครั้งต่อไปกับผมแคนอติรุธสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และนี่คือรายการ SPACEBAR Podcast ที่จะพาคุณหลุดพ้นจากความเคว้งคว้าง ชวนรู้จักและเข้าใจเทคโนโลยีอวกาศให้ลึกกว่าที่เคยนะครับ สามารถรับฟังได้ผ่านช่องทาง YouTube Facebook Spotify SoundCloud และ Read for the Blind